โอเคค่ะ เราใช้แค่กระดาษ A4 นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าการทำแบบง่ายๆนะคะ แล้วเราใช้ในการทำกระเป๋านะคะ ซึ่งเราสามารถใช้เศษผ้ามาทำกระเป๋าสตางค์หรือว่าเป็นกระเป๋าที่ใส่โทรศัพท์ได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันง่ายมาก ทุกคนก็ทำได้นะคะ ไม่ต้องมีพื้นฐานอะไรเลย เราก็วัดขนาดนะคะ อันนี้เราทำให้ดูแล้วนะคะว่าขนาดเนี่ยเราจะใช้ เป็น2พับนะคะ มันจะเป็น2ชั้นนะคะ ความยาวทั้งหมดนะคะ เราจะอยู่ที่ 26 เซนติเมตรนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 18 นะคะ เราก็วัดไปได้เลย วัดให้มันสวยงามนะคะ วัดให้มันตรงมากที่สุด เราอาจจะใช้หลายจุด วัดสักประมาณ 3-4 จุดนะคะ ก็ 18 ความกว้างเขา18 นะ เราก็วัดมา 3 ระดับเพื่อให้เวลาที่เราขีดเส้นเนี่ยให้มันตรงนะคะ 18 นะคะวัดสัก 3 ระดับ อันนี้ใช้กระดาษ A4 ได้เลยไม่ต้องเป็นสิ้นเปลืองนะคะ เราใช้สิ่งที่มีอยู่เนาะพอเราได้ขนาดแล้วนะคะ กว้าง 18 เราลากเส้นให้ตรงกันนะคะ ลากเส้นให้ตรงกันนะคะ ต่อไปเรามาวัด 3 ระดับนะคะ 3 ระดับนะคะ เขาก็จะอยู่ที่ 10 10 แล้วก็ 6 วิฉันพูดผิดเหรอ 18 ไม่ผิด โอเค ทีนี้เรามาวัดด้านนี้นะเราเริ่มจากตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้ทั้งหมดนะคะ พื้นที่ทั้งหมดเขาจะอยู่ที่ 26 นะ 26 โอเค เราวัดไป 26 26เราหารเป็น 3 ส่วนก็คือ 6 10 10 แล้วก็ 10 นะคะ ก็จะเป็น 6 อันดับแรก 6 อันที่ 2 10 นะคะ แล้วอีกสุดท้ายก็เป็น 10 ก็จะรวมกันเป็น 26 เซนเราวัด 3 ระดับเหมือนกันนะคะ เพื่อความตรงนะคะ 6 แล้วก็ 10 แล้วก็ 10 ปึ๊บโอเค ช่องที่ 3 นะ ช่องที่ 3 ให้มันตรงกันนะคะ เราดูบรรทัดนี้ก็ได้ เพื่อให้มันตรงกัน6 นะคะ วัด 6 6 นะคะ แล้วก็ 10 แล้วก็ 10 นะคะเมื่อเราได้จุด 3 จุดแล้วเรา mark นะคะ เราก็ขีดเส้นตามจุด 3 จุดนี้ให้ตรงกันเลย โอเค เห็นไหมว่าเส้นเขาจะตรงกันนะคะ เพราะว่าเราวัด 3 จุด mark ไว้ 3 จุดนะคะ เราก็จะได้ขนาด 6 10 10 แล้วก็กว้าง 18 แบบนี้กระดาษสี่เหลี่ยมตามขนาดแบบนี้นะคะ เราพับครึ่งนะคะ เราพับครึ่ง พับครึ่งเพื่อที่จะหากึ่งกลางของจุดที่เราจะทำตัวโค้งมนนะคะ พอเราพับครึ่งนะคะ ให้เราวัดไปข้างละ4 เซนนะคะ วัดไปข้างละ4 เซนนะคะ เราวัดไปข้างละ4 เซนนะคะ ข้างละ4 เซน ฝั่งนี้ก็4เหมือนกันนะคะ 4 เซนเหมือนกัน นะคะ เมื่อเราได้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วเราประกบครึ่งเลย เพื่อง่ายในการตัดเนี่ยนะคะ เราใช้ฐานตัวนี้ หรือถ้าใครไม่มีใช้ถ้วยก็ได้นะคะ เอาไปเชื่อมกันนะคะไอ้4 เซนเนี่ย แล้วเราทำวาดเป็นโค้งๆได้เลย ใครไม่มีตัวนี้ใช้ถ้วยเล็กได้นะ แล้วก็ตัดได้เลยนะคะเนี่ย พอเราตัดออกมาโค้งๆนะคะ ทั้งสองข้างเขาก็จะโค้งสวยงามเท่ากันนะคะ เนี่ยพอเสร็จนี้ปุ๊บเห็นไหม มันจะตรงเป๊ะเท่ากันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เองทำเสร็จออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราทำอีกหนึ่งแผ่นขนาด10 คูณ 18 นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวเราทำมาแล้วไปไหนล่ะ เพื่อที่จะมาประกบเป็นตัวที่2นะ เวลาที่เราประกบกันก็จะเป็น2ชั้น เวลาที่เราทำออกมา มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เปิดเข้าไปมันก็จะเป็นกระเป๋า2ชั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูของจริง นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูแป๊บเดียวง่ายมากนะ